พามาที่ไอเดียร้านอาหารสุดเจ๋งที่ KHONKAEN ค่ะ เป็นแบบไหนมาเบิ่งกันค่ะ ไอเดียร้านบะหมี่ KHONKAEN สุดชิคสุดชิลค่ะ อิ่มจุกบะหมี่เกี๊ยว ห้าสิบ บาท กินที่ร้านจักก้อนก็ได้ สูงสุดบ่เกิน สิบ ก้อนค่ะ ถ้าหลายกว่านั้นก็ให้นำชามมาเองค่ะ ร้านอิ่มจุกบะหมี่เกี๊ยว ตั้งอยู่ติดกับร้านสะดวกซื้อริมถนนประชาสโมสร ช่วงสี่แยกโรงแรมอวานีจังหวัด KHONKAEN โดยมีป้ายสีเหลืองตั้งสะดุดตาค่ะ ขณะที่หน้าร้านเนี่ยก็ติดป้ายว่า ห้าสิบ บาท กินที่ร้านกี่ก้อนก็ได้ โดยมีกติกาค่ะว่า หากกินอยู่ร้านเนี่ยสั่งเกิน สิบ ก้อน ให้นำชามมาเอง และก็หากสั่งกลับบ้านจำนวน สี่ ก้อนต่อหนึ่งห่อ ให้ในราคาห่อละ ห้าสิบ บาทเท่ากันค่ะ
อ๋อ ก็คือจังถ้าสมมุติว่าเฮาซื้อกลับบ้านเฮาสิได้แค่สี่ก้อนเนาะ ถ้ากินอยู่ร้านนี่สิกินเท่าใดก็ได้จักก้อนก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเจ้าสั่งเกินสิบก้อนเจ้าต้องเอาถ้วยไปเอง
อืม
เออ เอาชามไปเองนะคะ
ค่ะ
นายอำนาจกำลาเป็นเจ้าของร้านอิ่มจุกบะหมี่เกี๊ยวสาขา KHONKAEN เพิ่นบอกว่าเปิดร้านอยู่กรุงเทพค่ะพี่ยา แล้วก็คุณผู้ชมขาและเปิดอยู่เขตปริมณฑลกว่าสิบสาขานำกัน จังหวัด KHONKAEN เป็นสาขาแรกที่เพิ่นขยายพื้นที่ให้บริการ จุดเด่นของร้านก็คือเส้นบะหมี่ไข่ เส้นที่เห็นนี่คือเพิ่นเฮ็ดเองเด้อค่ะ
ค่ะ
บ่ใส่สารกันบูด
อืม
พริกถั่วคั่วเองแบบมือต่อมือ น้ำซุปและก็สูตรหมูแดงคิดค้นขึ้นมาเอง เพราะว่าครอบครัวของเพิ่นอยู่กับวงการบะหมี่มาหลายรุ่น และเพิ่นก็ได้มีการเรียนรู้วิชาเฮ็ดบะหมี่มาตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี
ค่ะ
ปัจจุบันเฮ็ดเส้นบะหมี่ส่งมาแล้วหลายสิบปี ร้านของเพิ่นมีการคุมสูตร และก็วิธีกระบวนการผลิตเองทุกขั้นตอน กลุ่มลูกค้าก็ชัดเจนเพราะว่าแต่ละคนกินบ่คือกัน
ค่ะ
บางคนกินก้อนหนึ่งสองก้อนอิ่มแล้ว แต่ว่าบางคนกินเป็นสิบก้อน ป๊าดถ้วยนี้ต้องเป็นของน้องนพรส
โอ้โฮ <chuckles>
<laughs> น้องนพรสของเรานะคะ ช่างภาพตัดต่อก็สิกินประมาณนี้ พี่น้อยก็สิกินประมาณนี้นะคะ ช่างภาพสิบก้อน ผู้ใดกินเกินสิบก้อนกินได้ค่ะ แต่ว่าต้องเอาชามไปเอง ซึ่งไม่เป็นปัญหาเลยนะคะ
ค่ะ
บ่ว่าสิกินจะก้อนก็ตาม เพิ่นยืนยันว่าคิดราคาเดียวที่เห็นจนว่าล้นถ้วยนี่คือ
โอ้
ห้าสิบบาทค่ะ
ค่ะ
แล้วบอกว่าเราเข้าใจในภาวะเศรษฐกิจแล้วก็ต้องการให้ทุกคนอิ่มท้อง อิ่มท้องแล้วต้องอิ่มใจพร้อมเด้ บางรายนี่สั่งหลาย เหลือหลายค่ะ เพิ่นก็บ่คิดเงิน เพราะว่าตอนแรกก็กะว่าสิไปกินเต็มที่อะนะแต่ว่ากินไปกินไปอิ่มจุก
อ้าว ค่ะ
แล้วบ่คิดเงินเพิ่มค่ะ แล้วบอกว่าถ้ามารอบหน้าเจ้าต้องกินแต่พอดีเด้อ เพื่อที่สิเก็บไว้ให้คน
อื ม
เพื่อบริการคนอื่นๆต่อไปพร้อมค่ะ
ค่ะ เห็นเพิ่นกินก็หิวแล้วเนาะค่ะเนี่ย ทางด้านนายธนกฤษคงมีสุวรรณค่ะ อายุ ห้าสิบแปด ปี ลูกค้าบะหมี่ก็บอกค่ะว่า มื้อนี้ก็ลองสั่งบะหมี่ไปเจ็ดก้อน โดยตนเองเนี่ยมาเป็นคิวแรกของมื้อนี้เพื่อสิมาลองกินลองชิมค่ะ แต่ตนก็คิดว่าถ้าขายหลายขนาดเนี่ยก็ย่านว่าร้านสิแบกต้นทุนบ่ไหว เพราะว่าวัตถุดิบช่วงนี้แพง แต่ก็ถือว่าลูกค้าที่มากินคุ้มแน่นอน ไปฟังเสียงลูกค้าร้านบะหมี่อิ่มจุกนายธนกฤษคงมีสุวรรณค่ะ
ผมกลัวเขาอยู่ไม่ได้เพราะตอนที่ของมันแพงอะ
อืม อืมแต่ว่าถือว่าผู้บริโภคคุ้มแล้วใช่ไหมครับ
คุ้มคุ้มครับใครกินเก่งๆคุ้มหมดแล้ว
อืมพี่ก็ใส่เจ็ดก้อนเลยวันนี้
ผมลองดูครับผมกิน
กินหมดจะกินหมดไหมครับ
ผมกินได้ถึงยี่สิบก้อนถ้าจะกิน
ไม่กิน
เขาเขาเขาอยู่ใน ทิกตอกเขาบอกว่าถ้าจะกินเกินสิบก้อนเอากะละมังมาเองผมไม่กล้ามาอาย
<laughs> ก็เลยสั่งแค่เจ็ด
ครับเขาขายเอาสังคมเจ็ดก็เต็มที่เลย
อืม อืม
ลองดูครับ
เนี่ยยังเป็นห่วงเจ้าของร้านนะคะ
ค่ะ
ว่าถ้าขายเกินแบบนี้ยันร้านเนี่ยรับภาระต้นทุนบ่ไหวแต่ลูกค้านี่คุ้มแน่นอนนะคะ
ค่ะ
บางคนไปกินก้อนหนึ่งสองก้อนอิ่มแล้ว ปกติพี่ยานี่กินประมาณจักก้อนคะ
สองก้อนค่ะ
โอ้สองก้อนนี่ถือว่าเยอะนะ
สองก้อนก็อิ่มแล้วล่ะค่ะ ค่ะ ผู้ใดสนใจค่ะ
เออ
ร้านอิ่มจุกบะหมี่เกี๊ยวเนาะค่ะ ตั้งอยู่ริมถนนประชาสโมสร
ค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัด KHONKAEN ค่ะ